เริ่มกลับมาแล้วนะครับ เอริก เทนฮากครับ เริ่มเห็นเงาอันโตนี่ในร่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับเมื่อคืนนี้ยิงตีเสมอให้กับแมนยู เอริก เทนฮากให้สัมภาษณ์ชื่นชมอันโตนี่อีกครั้งครับหนึ่งฮีโร่ของแมนยูเมื่อคืนนี้ในเกมพลิกชนะลิเวอร์พูล4-3 สำหรับการแข่งขัน FA ครับรอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อคืน แข้งชาวบราซิลคนนี้ครับลุกจากม้านั่งสำรองมาลงสนามแทนที่ของราสมุส ฮอยลุนนาทีที่ 71 และเขาเป็นคนทำประตูตีเสมอ 2-2 ในนาทีที่ 87 ก่อนที่สุดท้ายแมนยูเป็นฝ่ายได้เข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ เรามาฟังสิ่งที่เอริก เทนฮากได้พูดถึงอันโตนี่กันหน่อยเขาบอกว่า มันสำคัญมากๆสำหรับเขา เขาเจอปัญหาเยอะมากส่วนแรกเลยคือเขาไม่ได้เป็นตัวเองและเขาต้องเป็นผู้รับผิดชอบทั้งนั้น จากนั้นเขาสูญเสียความมั่นใจและตอนนี้เขาต้องสู้กลับมาเราได้เห็นกันมาตลอดการซ้อม 2 สัปดาห์หลังสุดเขากำลังกลับมาแล้ว สิ่งที่ผมได้เห็นในการฝึกซ้อมคือผมเห็นอันโตนี่คนที่ผมเคยทำงานด้วยที่อาแจ็กซ์และคนที่ผมเคยทำงานด้วยในช่วงไม่กี่สัปดาห์แรกๆที่นี่ เขาต้องต่อสู้เพื่อกลับมาและผมมั่นใจว่าเขาจะทำแบบนั้นผู้คุณได้เห็นประตูของเขากันแล้วแต่ไม่ใช่แค่ประตูนะในตอนที่เขาไปเล่นตำแหน่งฟูลแบ็กฝั่งซ้ายเขาเล่นเกมรับได้ดีมากๆในบางระบบการเล่นเขาสามารถยืนฝั่งนั้นได้ อย่าเข้าใจผมผิดนะเขาไม่ใช่นักเตะตัวรับเพราะว่าเราได้เห็นประตูที่เขายิงกันไปแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เอริก เทนฮากได้พูดถึงอันโตนี่นะครับปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกว่า นักเตะคนนี้แหละกำลังจะกลับมาผมเริ่มเห็นเงาของอันโตนี่ในร่างของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสุดเหมือนกันนะครับจังหวะที่เขายิงตีเสมอนะครับม้วนไปแล้วก็แตะนิดนึงครับให้มันเข้ามุมครับแล้วบอลมันก็เข้าไปเลยครับถือว่าเป็นอะไรที่เป็นสัญชาตญาณของนักเตะนะครับ โอ้โหเดิมหมุนนะครับเมื่อคืนนี้ก็ เอาลิเวอร์พูลซะ ปี้เลยนะครับปี้จนปนนะครับทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของอันโตนี่ที่ลงไปเล่นเมื่อคืนนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยสำหรับอันโตนี่ของปีศาจแดงแมนยู